ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร V Plus คอลลาเจน เสริมสร้างมวลกระดูกและการทำงานของเซลล์กระดูกให้แข็งแรงยิ่งขึ้น ด้วยสารสกัดคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากประเทศญี่ปุ่น ทางเลือกสิ่งดีๆ ต้อง V Plus คอลลาเจน พิเศษสุดกับโปรโมชั่นสุดคุ้ม V Plus คอลลาเจน สาม กล่อง ราคาปกติ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ หกร้อย บาทเท่านั้น พร้อมส่งฟรี สั่งซื้อได้ทาง ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หรือสแกน คิว อาร์ Code
สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ อยู่กับเราในรายการ The Six สัมผัสที่
The Sixth สัมผัสที่หกค่ะ
หกครับ อ่าวันนี้อาจจะแปลกหูแปลกตานิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้มีน้องขวัญมาเป็นพิธีกรคู่ซันครับผม
อ่า วันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นพิธีกรในรายการ
อ่า
The Sixth นี่
อ่า
ก็คือจะมาแทนที่เอ่อพี่ชายคนหนึ่งอะค่ะที่
ใครครับใครครับ
คุณบอส ธีรพงษ์อะค่ะ
อืมเขาไปไหนวันนี้เขาไปไหน
<laughs> เขามีทัวร์ค่ะเขามีทัวร์ไปคอนเสิร์ตที่ประเทศเกาหลี
อ๋อ โอ
ใช่ วันนี้ก็เล้ยได้รับบทบาทหน้าที่มาอยู่แทน
อ่าบอสครับเตรียมตัวเลยนะครับน้องขวัญอยู่ยาวนะฮะ
เฮ้ย
<laughs> แซวเล่นแขกรับเชิญเราในวันนี้ที่จะมานะครับเขาเป็นจอมขมังเวท
ว้าย อืม โอ้โห
ที่แบบสร้างเรื่องสะเทือนขวัญให้กับคนไทยมากย่างศพเด็กทำของคูณไสยมนต์ดำ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คนนี้เขาครบวงจรมากอืม
ก็ต้องบอกว่าชีวิตของเขาเนี่ยสุดมากๆเลยนะคะผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็เยอะ
อืม ครับ
แล้วตอนนี้นะคะ เขาคนนั้นเนี่ยทำอะไรอยู่บ้าง
ครับ
เลิกเดินเส้นทางสายดำแล้วหรือยัง
ครับ
เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ
ครับผม
ยินดีต้อนรับอาจารย์เณรแอร์ค่ะ
อาจารย์สวัสดีคร
สวัสดี
ครับสวัสดี
ับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ฮะเด็กรุ่นใหม่ครับอย่างน้องขวัญอย่างซันเนี่ยครับเขาอาจจะไม่ค่อยเชื่อว่าคูณไสยไสยศาสตร์เนี่ยมีอยู่จริงเราอาจจะเห็นตามทีวีอย่าง
ครับ
ใช่ค่ะเคยเห็นแต่ในละครอะไร
เดียว
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ซันจะ
ผม
อาจารย์แต่ว่าอืม
ถามอาจารย์ว่าแบบ
<laughs>
คูณไสยไสยศาสตร์เนี่ยมีจริงไหมครับ
ไสยศาสตร์เพราะผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ผมมีความเชื่อสิ่งเกี่ยวกับด้านไสยศาสตร์เวทมนต์พระคาถานะครับได้ร่ำเรียนมาจากกรุงพนมเปญเขมรราชพัตบองวัดนครธมนะครับพ่อเป็นหมอไสยศาสตร์เกี่ยวกับด้านรักษาหมองูหมอมาบ้ากัดมือพวกอะไรแบบนี้ฮะสมัยก่อนยังไม่มีโรงพยาบาลนะครับเป็นหมอต่อกระดูกแตกแข้งกระหักเป็นหมอไสยศาสตร์มีวิชาอาคมอย่างมากมายสมัยเด็กก็อยากจะรู้อยากเห็นไสยศาสตร์มันเป็นอย่างไงบ้างบางคนมาถามว่าไสยศาสตร์มันมีตัวมีตนไหมบอก
ครับ ครับ
ใช
อ่าใช่ใช่
กันแล้ว
่
ใช่ครับ
ผมก็ตอบเขาบอกว่าคุณเคยเห็นเชื้อโควิดไหมครับนะไสยศาสตร์
อ๋
อืม
ที่ความเชื่อที่ความ
อ
อืม
ศรัทธา ตอนนั้นเราเป็นเด็กอยู่พ่อก็สวดมนต์อยู่ข้างบนบ้าน
ครับ ครับ
เราก็อยู่ใต้ถุนบ้านนะครับฟังพ่อสวดมนต์พ่อไม่ยอมสอนให้บังเอิญมีลูกจ้างคนหนึ่งชื่อเสียง
ครับ
นะฮะสมัยก่อนมาทำไร่ทำนามาเป็นลูกจ้างเลี้ยงวัวเลี้ยงควายพ่อไม่ยอมสอนให้ปรากฏว่าหนีไปกับลูกจ้างคุณชื่อเสียง
ครับ
ไปที่สุรินทร์ไปที่สุรินทร์เสร็จแล้วก็ข้ามไปที่เขมร ไปเรียนวิชาจากอาจารย์โฮลันดีแห่งยอดอาจารย์เขมรไปอยู่นั่นหกปีสี่เดือนไปเลี้ยงช้างอยู่นะฮะตอนนั้นเป็นเด็กอยู่นะจบ
อืม ครับ ตอนนั้นอาจารย์อายุประมาณเท่าไหร่ครับขอโทษทีครับ
เก้าขวบฮะไปเรียนวิชามา
เก้าขวบ
เก้าขวบ อุ๊ย ถือว่าเด็กมาก ๆเลยนะ
เด็กมากยังไงต่อครับอาจารย์
ก็เรียนวิชาตั้งแต่เลขยันพระคาถาเขียนตัวนะตัวโมตัวอักขระเลขยันก็กลับมาก็พ่อเห็นว่าชอบไปแค่พ่อก็ทำบุญหาแล้วตอนนั้นน่ะคิดว่าเราตายแล้ว
อ่า ครับ
เห็นว่าชอบทางด้านนี้พ่อก็อยู่ข้างบนบ้านถ่ายทอดวิชาให้เรียกว่าครูลอดล่องเพราะว่าพ่อกับลูกสอนให้โดยตรงก็ไม่ได้
อืม
อืม
พ่อก็หย่อนตำรามาให้แล้วก็เชือดไก่เทเหล้าลงมาลาดตัวเรา
อืม ครับ
แล้วก็สอนวิชาให้
ระหว่างคุณไสยไสยศาสตร์และมนต์ดำ
ใช่
ครับ
อันนี้คือ
มันเหมือนกันไหมคะ ใช่ไหม อัน
อ่ามันแยก
อ่า
อันเดียวกันไหมคะ?
กันครับคนไสยศาสตร์กับบนดำก็เหมือนตัวเดียวกันครับหนึ่งทำ
อ๋อ
ครับ
ไสยศาสตร์ทำให้เกิดความวิบัติเทกหนังเทกตะปูเข้าท้องเรื่องว่าทำให้เกิดความวิบัติเล่นระบาดแตกแสลกขาดเรื่องว่ากระดูกผีร้อยเก้าวัดร้อยเก้าประช้าไปใส่บ้านเมียน้อยเมียหลวงนะครับนะฮะ
โอ้โฮ อื้อฮือ
อันนี้คือคุณไสย
ทำได้หมดฮะ
อาจารย์คะ แล้วอาจารย์อยาก รู้สึกว่า อยากหวนคืนกลับไปสู่มนต์ดำบ้างไหมคะ?
มนต์ดำก็เรียนมามากแล้วครับ
ครับ
มันเป็นเดรัจฉานวิชาเลยครับทุกวันนี้
พอแล้วเนาะ
อืม
เล่นทางด้านพุทธคุณทำให้คนรักกันครับนะ
ค่ะ
อืม
ดีกว่านะครับนะมนต์ดำก็เรียนมาเยอะแต่ก่อนนะฮะปิ้งย่างลุงย่างเด็กทำน้ำมันพายน้ำมันผีป้ายปุ๊บติดปั๊บ
ครับผม
ทุกวันนี้เราเลิกแล้วครับสิ่งไหนไม่ดีอย่าไปทำมันครับเราทำทางด้านพุทธคุณดีกว่าครับทางด้านที่เพิ่มให้คนรักกันหรือว่ามีปัญหาเรื่องอะไรซื้อง่ายขายคล่องลงหน้าหน้าทองศักดิ์เสกสาลิกาลิ้นทองศักดิ์เสกเลขยันดีกว่าครับนะฮะ
อาจารย์ ครับผม ครับ ครับผมกรณีย่างศพเด็กอะครับอาจารย์
ย่างอ๋อย่างศพเด็กได้ย่างมาเป็นร้อยเป็นพันเลยครับ
ฉัน อยากรู้ว่า อาจารย์ทำไปทำไมครับตอนนั้น
ทำน้ำมันพายน้ำมันผี
อืม
นะฮะ
น้ำมันพรายอันนี้เราทราบแล้วว่าการย่างศพเด็กนี่คือเรามาทำน้ำมันพราย
น้ำมัน
ค่ะ
และอย่างกุมารนะครับ
พายครับทำให้คนรักกันครับทำกุมารทองครับตอนแรกก็คิดว่าจะลากย่างเสร็จแล้วทำกุมารทองจะทำท่านั่งแบบนี้จะทำนั่งกวัก
กุมาร
อ่า
หรือจะทำนั่งสมาธิ
ครับ
ตอนนั้นอยากใฝ่ฝันอยากจะ
อืม
เล่นน้ำมันพายน้ำผีทำกุมารทองอยากไปลาสเวกัส
อื
นะไป
ม
อืม
เล่นทำเบทำเบไปให้มันบอกเลยว่า
ลาสเวกัส
อืม
ตอนนี้มันจะออกดำดอกแดงออกอะไร
ครับ
แต่ว่ามันไปไม่ถึงครับมันมีความจริงครับแต่ก่อนผมบ้าคลั่งจริงด้านไสยศาสตร์อยากจะหาน้ำมันทาตา
อ๋อ อืม
อืม
บอกดูดินดินลึกไปลึกไปทั้งสองเมตรสามเมตรแปดเมตรอยากจะเล่นอย่างนั้นเลยนะ
โห
อืม
ใฝ่ฝันอย่างนั้นเลยครับ
ครับการทำคุณไสยการทำของมนต์ดำเนี่ย
ค่ะ
จุดเริ่มต้นมาจาก
อาจุดเริ่มต้น
ฝั่งเขมร
เขมรครับนะฮะ
เขมร
จุดเริ่มต้นมาเรียนวิชามาจากเขมรการปิ้งย่างเด็กก็มาจากเขมรการสักเสกเลขยันต์ครับ
อืม ก็คือมาจากฝั่งนู้นหมดเลย
มาจากทางเขมรทั้งหมด
ครับผม
อืม
เลย
เรียกว่าของแรงของจริงต้องเขมรอย่างเดียวครับ
ใช่ไหม
แล้วหลังจากที่อาจารย์ติดคุกไปเก้าปีเก้าเดือน
อืม
ครับผม
วินาทีแรกตอนที่อาจารย์ก้าวข้ามเข้าไปในนั้นครับอาจารย์เจอ
ได้อยากรู้ความรู้สึก
อ๋อ
ผีไหมเจอ
<chuckles> อยาก
เริ่มแรกก็
อะไรบ้างไหมครับ
ก้าวเข้าไปก็กั้นใจครับบางคนก็บอกว่าเข้าคุกวิชาอาจารย์เณรแอร์เสียมบทแล้วอย่างนั้นอย่างนี้
อ่า
อืม
ก็เหมือนงูนะครับนะฮะงูมีพิษมันเลื้อยอยู่น้ำคงน้ำคำไปก็ต้องไปกัดคนตายวันยาค่ำครับเสือต้องเป็นเสือนะฮะมันไม่กลายเป็นแมว
ครับอาจารย์ ครับ จะไม่ลด
เข้าคุกแรกนะฮะเราก็ตกใจแล้วโอ้โหเข้าไปเสร็จแล้วก็ไปเจอผีเผลอในคุกอีกด้วยนะครั้บ
โอ ผีที่อาจารย์เจอนี่
นะจิตวิญญาณ
ผีอะไรคะอาจารย์ ขออนุญาตถาม
มันผีแบบว่าคนผูกคอตายอย่างคนเรานะครับ
อืม
ครับ
ยังไม่ถึงทุกเราอายุห้าสิบนะฮะ
ครับ
ค่ะ
มันยังไม่ถึงห้าสิบเกิดมาผูกคอตายยี่สิบห้านะฮะมันตายวิญญาณก็ยังไม่ผุดไปเกิดบางคนก็ว่าตายในคุกบางคนก็มีเคล็ดลับบอกว่าเขียนชื่อออกไปข้างนอกบ้างหรือว่าเราให้ปล่อยตัวบ้างอะไรงั้นงี้ฮะเป็นเป็นการแก้เคล็ดเหมือนกันแต่ว่าจิตวิญญาณยังอยู่ครับก็เหมือนมีตัวตายและตัวแทนนะครับ
อืม ครับ อืม
อ
อื
นะฮะ
ื
ม
ม
แล้วที่อาจารย์เห็นเนี่ยครับเห็นเยอะไหมครับในคุกที่เข้าไป
ก็เยอะนะฮะเพราะมันมีตัวตายผีสัพพเวสีพวกผีจิตวิญญาณผูกคอตาย
เยอะเลย
อาจารย์เห็นว่าเขากำลังทำอยู่หรือว่าเป็นแบบภาพที่เขากำลังทำในสิ่งที่เขาทำล่าสุดหรือยังไงครับ
เรามองเห็นนะครับนะฮะมองเห็นเรามีจิตสัมผัสผีมีจริงครับนะฮะผีมีทุกหย่อมหญ้า
เรามองเห็น หนูอยากทราบว่าที่ผีในนั้นนะคะ ที่เขามาให้อาจารย์ได้สื่ออย่างเงี้ยค่ะ เขาแบบมีสื่ออยากพูด
สื่อจิต
พูดอะไร
ขออะไร
วิญญาณ
กับอาจารย์ไหมให้อาจารย์
ถึงอาจารย์ไหมคะ
ขอความช่วยเหลือแผ่
ช่วยไหม
ขอความช่วยเหลืออ๋อ
เมตตาจิตนะครับแผ่เมตตาจิตให้ญาติพี่น้องเขาสวดมนต์ไหว้พระทำบุญอุทิศกุศลไปให้บ้างนะครับ
อืม อื
อืม
ม
คนเรายังไม่ถึงเวลาตายจิตวิญญาณก็เวียนว่ายแต่อยู่อย่างนั้นแหละครับน่าต้องแผ่เมตตาจิตสวดมนต์ไหว้พระให้เขาไป
ผมเคยได้ยินมาว่าเรามีของเนี่ยถ้าเราเข้าไปอยู่ในคุกแล้วอะของเราจะเสื่อมอันนี้จริงไหม
ก็มีการ ไม่เสื่อมนะครับไปอยู่ในคุกเจอหลายรูปแบบมีการลองของผมยังโดนแทงที่ในคุกเลยครับ
โอ้
โดนแทงโดนได้แต่ไม่เป็นไรครับนะฮะเพราะอย่าอยู่ยงค้งกระพันจะตี
โอ อื
อืม
นะฮะ
ม
ค่ะ
เจอคนร้อยพ่อพันแม่เดินสะมูไรเดินอะไรแบบสารพัดนะครับยิ่งกว่าในหนังดีเลยครับ
มี มีคนมาลองของอาจารย์
ยิ่งกว่าในหนังเลยนะคะตอนที่อาจารย์เดินเข้าไปนี่
นะฮะนี่ครับผม
คนในนั้นเนี่ยค่ะ รู้จักอาจารย์เณรแอร์ไหมคะ
รู้สิครับรู้
อ่
รู้ใช่ไหม
สิครับเพราะข่าวกระแสไม่รู้
า
โอ
หมดนะครับนะฮะ
้
อืม
นะฮะ
มีคนลองมาลองของกับอาจารย์ด้วยครับ
ลองของนะครับลองของ
ลองของเลยนะคะ
ในที่นี้มีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับที่ว่าไปลองของ
ลองของโดนแทงนะฮะโดนแทงไม่เป็นไรนะฮะก็ลองของก็พักหลังเอาชนะใจเขาจนได้ดูดวงชะตาบ้าง
อืม อืม
อ่า
เรียกผัวเรียกเมียผัวไม่มาเยี่ยมเมียไม่มาเยียนบ้างครับเมียเลี้ยวบ้างตามภาษาคุก
ค่ะ
แล้วก็ไปเจออาจารย์อีกคนหนึ่ง นะฮะเขาโดนคดีผู้หญิง
อ่า
มีเมียสิบแปดคน
อืม
ผู้หญิงอายุไม่เกินสิบห้าแล้วก็พ่อแม่เอาเรื่องสิครับนะฮะ
สิบแปดคน เลยโดนเข้าคุก
ติดคุกมาโหตัดสินมาหลายร้อยปี
วิชาอะไรครับอาจารย์
ครับหัวใจคุกแกแกก็ถ่ายทอดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็แกก็ตายกับมือเราเลยนะแกอายุแปดสิบหกปี
ฮะ ก็คือพอถ่ายทอดเสร็จปุ๊บเขาเสียเลย
เอ่อถ่ายทอดไม่กี่วันแกแกก็เสียเลยแกอายุมากแล้วแกมีผู้หญิงมาติดเยอะเรียกว่าจะไล่ก็ไม่หนีจะตีก็ไม่ไปครับวิชานี้
อ๋อ อ
และผมืก็ได้วิชานั้นออกมาก็มาทำหากินทุกวันนี้ก็สักเสกเลขยันให้ให้ลูกศิษย์ลูกหาเรียกว่ามีลูกศิษย์ลูกหาคนหนึ่งนะฮะมีผัวได้แปดคนน่ะ
ม อืม แปดคนเลยเหรอครับอาจารย์
อ่าเรียกว่าวิหัวใจคุกเป็นเสมือนคนเราติดคุกอ่ะจะไล่ก็ไม่หนีจะตีก็ไม่ไปอ่ะสัก
โอ
ทุกวันนี้สักหัวใจ้คุกลงหน้าหน้าทองสักสาลิกาลิทองเป็นวิชาชีพผมอันหนึ่งนะครับถึงไปโด่งดังไปถึงต่างประเทศมากเลยครับทุกวันนี้
ก็คือว่าวิชาหัวใจคุกตอนนี้อาจารย์ได้มาปุ๊บเอาออกมาเลยเอามาเผยแผ่ให้ต่อลูกศิษย์
ครับได้หัวใจคุกอย่างเดียวครับ มาฮะ เรียนวิชามาเยอะแยะเพิ่งมารู้เนี่ยแกถ่ายทอดให้ผมนะครับ
อย่างโค้กกระป๋องทำอย่างโค้กกระป๋องธรรมดาเนี่ย
มันเป็นโลปิเนียม
เรามาทำเป็นตะกรุดได้เลยนะเป็นของขลังได้เลยนะ
ได้ครับได้ครับเอากระป๋องโค้กนะมาเขียนยันนะเอามาเอามาเสร็จแล้วก็มามาเผาไฟที่นิดนึงก็
ครับ ครับ
ขูดสีมันออกแล้วก็มาเขียนแล้วก็ตะกรุดโคกยันผมก็ลงยันไอ้ โสรสมงคลทำในคุกมันขังนะมันจะขังอยู่แล้วขังในคุกแล้วก็จิตใจเราก็อย่าสวดมนต์ไหว้พระภาวนาสวดมนต์เป็นยาทานั่งวิปัสสนาเป็นยาจินอยู่แล้วนะครับ
อืมอย่างตะกรุดโคกเนี่ยครับอาจารย์ที่อาจารย์ทำเนี่ยช่วยเรื่องอะไรบ้างฮะ
เป็นทางเมตตาค้าขายธุรกิจการงานและการเงินครับนะฮะแล้วก็ทำปลัดขิกด้วย
อ๋อ ปลัดขิกด้วยอันนี้
ปลัดขิกก็ทำปลัดขิกทำไม้ลอดคุก
ทำจากอะไรครับ ไม้ลอดคุก
มาคุกเข้ามาก็รื้อทำใหม่ก็เอาไม้ลอดคุกมาเหลามาได้นั่นเนี่ยช่างกึ่งช่างไม้มันมีครับวันวันหนึ่งไม่ได้ทำอะไรอยู่ในคุกอ่ะ
อยู่ข้างในเนี่ยอาจารย์ทำหลายอย่างมากเลย
ใช่ทำหลายอย่าง
ทำหลายอย่าง
นะครับผม
มากนะ
ใช่ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ครับ
แล้วตอนอาจารย์อยู่ข้างในครับเจอคนดังเจอคนมีชื่อเยอะไหมฮะ
เจอคนร้อยพ่อพันแม่เจอคนที่มีชื่อเสียงนะครับนะฮะเณรแอร์อยู่แดนห้าพุทโธอยู่แดนสี่เวพัฒน์อยู่แดนหก
อืม เขาเคยมาขอให้อาจารย์แบบช่วยไหมฮะ
นะฮะ รู้จักฮะดูดวงชะตาหมดนะฮะ
โอ
หมอ้วิสิตวิเศษดูดวงชะตาหมดลูกศิษย์ลูกหาเยอะบางทีมันหาที่พึ่งทางด้านจิตใจครับนะคนไม่เชื่อก็ต้องมาเชื่อครับเพราะว่ามันเนี่ยมันไม่มีทางไปแล้วคนเราเหมือนเนี่ยเหมือนรถจะชนหรือจะอุบัติเหตุจะตายหรือถึงพระถึงเจ้านะฮะ
ครับ อ่าครับใช่ใช่ใช่ครับ
ทุกวันนี้ผมพยายามจะเข้าวัดนะครับนะฮะบุญเราทำกรรมเราไม่สร้างเขาคุกเขาใส่กุญแจวิสิบกว่าชั้นเณรแอร์ยังแหกแหกเข้าไปอยู่ได้วัดเขาเปิดไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเณรแอร์ทำไมไม่เข้าวัดบ้างครับทุกวันนี้เข้าวัดนะครับทำบุญนะครับ
อ่า อืม
บุญเราทำกรรมเราไม่สร้างครับ
รอยสักอาจารย์นะครับ
โอสักมาเยอะแยะเลย
ผมผมเห็นแล้วว่า
เห็นแล้ว
ตอนแรกนะฮะมีที่มาที่ไปนะครับการได้สักแต่ก่อนผมไม่ได้สักมากขนาดนี้ครับบังเอิญเรียนวิชาขนาดหนึ่งฮะทำ
ค่ะ
อ่าครับ
พิธีกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเราทำอย่างเดียวสมัยก่อนเดินหน้าฆ่าอย่างเดียวครับนี่บอกว่าบังเอิญมันเนี่ยไปหาอาจารย์ถ้าอาจารย์ทำแล้วทำไมไม่ได้ผลไม่ทำไมผัวทำไมไม่กลับล่ะ
ครับ
เหมือนไม่แม่มึงโง่ว่างั้นอ่ะมึงต้องถอนของก่อนเหมือนเราใส่ลุงแกคนเราติดคุกอยู่มันจะออกมาได้ไงมันต้องถอนของมันโดนเขาโดนของโดนเสน่ห์เล่ห์กลมนต์ขลัง
ถอนของ
เมียน้อยนะครับทำให้รักให้หลงไหลครับคืนมานี้ต้องถอนของก่อนถอนที่จะกลับเหมือนเราติดคุกอยู่มันเขาใส่แกมือมันจะออกมาได้ยังไงอาจารย์แล้วก็สักเลยฮะสักเสร็จแล้วถีบเราตกมาเขาเขียนมีบ่อน้ำแล้วมีหอกมีดาบมีอะไรอาบน้ำยาอีกแล้วก็ถีบแล้วไม่
ช่วยถือครับ
หอกดาบอีก นะฮะ บางคนก็ถามอาจารย์เณรแอร์สักทั้งตัวนี่เก็บไหมโอ้โหเหมือนเอาเหล็กมาทิ่มเนื้อมันไม่เจ็บมันก็ไม่รู้ยังไงอ่ะ
ใช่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 ครับ
อยู่ที่ความชอบอยู่ที่ความพึงพอใจเลยครับนะการสักเลขเลขยันต์นี่มันมาแต่โบราณโบราณนะครับการสักนี่มาจากไหนจากเริ่มแรกเขาไม่มันมีเรือสมัยโบราณโบราณให้มี
เรื่องความชอบ มา
ครับ
เรือเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผ้าขาวม้าหรือใส่ผ้าผ้ากางเกงโดดลงน้ำทุกวันทุกน้ำเมื่อผ้ามันก็เปื่อยเสร็จแล้วก็เข้าของสมัยก่อนก็หายากที่ปรากฏว่าพักหลังก็มาสักสักให้ขาดำขาลายโดดลงน้ำลงท่าได้การสักเลขเลขยันนี้มันมาแต่โบราณโบราณอยู่แล้วนะครับนะฮะเนี่ยสักเยอะ
อืม เยอะมาก
แม้แต่ปลัดสิกยังยังสักเลยครับ
อืม
เออ
ได้
ว้า
เออใจเย็น
เนี่ย
จะเอา
ครับ
ครับมันไม่ได้ครับสมัยก่อนต้องใช้ก้านร่มนะฮะเหลาแหลมแหลมเลยมาสักทิ่มแทงเราเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะ
อาจารย์ครับ